โอ้โห โอ้โห โอ้กลัว เอาไป เอายั่วเอาไป เอายั่ว
โอ้โหโอ้โห
เงี้ยเงี้ยเงี้ยโอ้โห อืม
อ่ะเป็นอย่างเงี้ยคุณจะโฟกัสที่อะไร
โอ้โหโฟกัสเอวเลยค่ะ
อ๋อร่อนเอวกล้ามแน่นหรือว่าจะหน้าหล่อด
โอ้โหคือโฟกัสแบบทุกอย่างเลยอะตอนเนี้ย
ี คือตอนแรกเนี่ยลีลาเต้นของหนุ่มมิกเนี่ยพริ้วมากแต่เจ้าตัวบอกว่าคือเขาไม่ถนัดเลยเขาบอกว่าเนี่ยยากกว่าบู๊อีกยากกว่าดราม่าด้วยโอ
โอ้ โอ้โห
้
นี่ขนาดไม่ถนัดนะเนี่ย
แต่เขาก็มีแคปชั่นหลังใต้คลิปอันนี้นะบอกว่าขอร้องแล้วครับคืนนี้ดูซีนนี้ด้วยนะครับนี่
อ๋อมันเป็นซีนในละค
ค่ะใช่ในละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจนะใน
ร
อี พี สิบสามนี้จ้ะ
ก็คือเหมือนผู้กำกับเขาบังคับให้เต้นอะไรอย่างงี้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวฉันดูท่าเขาแล้วดูไม่ค่อยโดนบังคับเท่าไหร่เลยนะ
<laughs> ดูแบบเข้าถึงบทบาท
ใช่
ดูแบบว่าอุยถนัดเลย
คือคือไม่ได้ยากอย่างที่เขาพูดอ่ะอ๋อ
อืมจริงๆคุณมิกน่าจะมีพรสวรรค์นะคะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งทีนี้นอกจากนี้เธอก็มีคอมเมนต์จากพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาแซวอย่างฮาเลยอย่างพี่อ้ำนะ
อืม
ก็เข้ามาแซวว่าแหมเต้นได้สุดมากหรือจะเป็นทิสาวริชิสานะคะเข้ามาแซวว่าไม่น่ายากนะเล่นเป็นตัวเองเลย
ก็ดูการเวฟของเขาสิ คือแบบธรรมชาติมากไม่ได้ดูเก้ๆกังๆอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ อ๋อเขาดูเขาดูโปรมากอะเธอมันดูแบบวู้วู้
เออ อืมเหมือนคิดมาแล้วแบบโอ้ยฉันถนัดอ่ะนี่เลยอ่ะเอาไปเอออย่างงี้
ใช่ ค่ะ <laughs> คุณเสียงคุณดูหิวหิวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ <laughs> ไม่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 
<laughs> อ๋อไม่ไม่ไม่นะ
ไม่ไม่ <laughs> เราแค่พูดแบบตามภาพที่เราเห็น
อ๋ออ๋อโอเค อ๋อพูดตามภาพนะเสียงคุณคือแบบอืมภาพแบบฉันก็แบบฟังก็แบบ
<laughs> เซล พี่เซลอย่างนี้ได้ยังไง
อ๋อ <laughs> ค่ะประมาณนี้อืม
<laughs> อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ เรียกว่าหลายคนถ้าอยากไปดูคลิปอีกไป search ดูในละครได้เลย
ใช
ซีนนี้นี่ก็คือหนุ่มมิกแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ
่
คือแบบทุ่มให้กับซีนนี้เลยนะ
ค่ะ อ๋อก็ติดตามหนุ่มมิกด้วยนะ
เขาบอกว่ายากกว่าบู๊อีกไง
อ่าเขาทุ่มสุดอะซีนเนี้ย
ใช่ค่ะ หลายคนก็ไปติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับซีนนี้
ค่ะ